ฝันเห็น ตะกร้าผลไม้ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ใน ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านเองนะครับ รู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตนะครับ ส่วนตัวทำอะไรตามใจที่ท่านชอบนะครับ แล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับ บางท่านก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ รวมถึงนะครับบุคคลที่ล้อมรอบตัวท่านด้วยนะครับ อยากจะพักผ่อนอยากจะปลีกวิเวกออกจากกลุ่มเพื่อนฝูงนะครับ รวมไปถึงครอบครัวและญาติๆของท่านด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับอาจจะหมายถึงท่านมีโอกาสนะครับได้ไปศึกษาต่อนะครับในระดับสูงขึ้นนะครับ ในระดับปริญญาโทก็ได้นะครับ หรือนะครับบางท่านอาจจะไปศึกษานะครับทางด้านจิตวิญญาณนะครับ ทางด้านศาสนานะครับ หรือว่าโหราศาสตร์ต่างๆ ปรัชญาต่างๆ ที่ทำให้ท่านรู้สึกเข้าใจในสิ่งต่างๆ มากขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ ในการใช้ชีวิตต่างๆนะครับแล้วท่านเองก็อยากจะศึกษานะครับความเป็นไปในชีวิตต่างๆนะครับ เรื่องงานนะครับก็เป็นช่วงที่ท่านอยากจะทำงานแบบ one man show นะครับ ไม่ค่อยอยากจะให้ใครมายุ่งนะครับในเรื่องเนื้อหาต่างๆนะครับ ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครเท่าไหร่นะครับ ในช่วงนี้นะครับเรื่องการเงินก็อาจจะเหลือนะครับ เพราะว่าท่านเองก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะไปเข้ากับสังคมเท่าไหร่นะครับทำให้เงินที่จะจับจ่ายใช้สอยไปในเรื่อง ค่านู่นนี่นั่นเกี่ยวกับสังคมก็ลดน้อยลงนะครับ เรื่องความรักนะครับอาจจะไม่ค่อยมีโชคเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะครับสำหรับท่านที่เลือกได้ไพ่ใบนี้นะครับ แต่ว่านะครับถ้า มีคนมาจีบนะครับสำหรับคนโสดก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะมีคนที่มีอายุมากขึ้นมากกว่านะครับห้าปีสิบปีนะครับเข้ามาจีบนะครับ ก็ถือว่านะครับในช่วงนี้ก็จะมีคนเหล่านี้เข้ามาจีบท่าน ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับอาจจะน่าเอือดใจนะครับหรือมีความเครียดและเรื่องกดดันต่างๆนะครับมีเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวลรวมไปถึงการที่สูญเสียความรู้สึกนะครับ ท่านอาจจะถูกกลั่นแกล้งนะครับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าไม่ได้รับความร่วมมือนะครับจากคนที่ทำงานด้วยนะครับ คนรอบข้างรู้สึกว่าไม่เป็นมิตรเท่าที่ เท่าที่ควรนะครับอาจจะถูกแทงข้างหลังนะครับหรือว่ากดดันจากคนอื่นๆทำให้ท่านรู้สึกว่าจนมุมไม่มีทางออกนะครับเป็นระยะเวลาที่ท่านต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะครับแม้ว่าท่านจะรู้สึกย่ำแย่แค่ไหนนะครับ ก็อีกไม่นานเรื่องราวต่างๆก็จะสิ้นสุดลงนะครับแล้วก็ท่านเองนะครับจะค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับอย่าตัดสินใจอะไรไปก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิดนะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็จะเห็นแสงสว่างเองนะครับอย่าอย่าไปคิดอะไรมากหรือตีโพยตีพายเกินกว่าเหตุขอให้อดทนนะครับขอให้อย่าฟุ้งซ่านนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นตัวกลับมา ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับลุยอะไรต่างๆตรงไปตรงมาอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ท่านคิดนะครับท่านจะมีความทะเยอทะยานนะครับแล้วก็ความพร้อมทุกอย่างนะครับที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านอยากได้ ควรระมัดระวังนะครับความคิดของท่านให้ดีนะครับเพราะมีแนวโน้มนะครับที่ทำอะไรโดยไม่ถูกต้องนักนะครับเหมือนรู้ทั้งรู้ว่าสิ่งที่ทำมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะดันทุรังทำไปอีกนะครับทางที่ดีนะครับก็อย่าคิดเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวฝ่ายเดียวต้องคิดให้รอบด้านนะครับว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนจากการกระทำของตัวท่านหรือเปล่านะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะผิดกฎบัตรกฎหมายตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ทำอะไรที่มันเปิดเผยตรงไปตรงมานะครับจะดีสำหรับท่านมากที่สุด ใบที่สี่นะครับ ใบแบบนี้ก็ในช่วงนี้ท่านเองจำเป็นจะต้องอดทนนะครับกับสิ่งต่างๆไปก่อนนะครับก็อย่าพยายามไขว่คว้าหาคำตอบอะไรมากเพราะว่าเรื่องราวอาจจะยังไม่มีความชัดเจนให้เห็นนะครับไม่งั้นตัวท่านเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในสภาพอึดอัดใจนะครับคิดไม่ออกนะครับยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหาก ผ่านเวลาช่วงนี้ไปได้นะครับท่านก็จะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับตัวท่านเองอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการงานนะครับหากมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานควรรอไปก่อนนะครับเพราะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของงานใหม่เข้ามานะครับในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอาจจะต้องชะลอการลงทุนไว้สักนิดหนึ่งนะครับหรือความคิดที่จะขยับขยายงานไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนมากนักนะครับความรักนะครับมีโอกาสนะได้เจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือพบกับคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถคบกันได้นะครับต้องระวังด้วยนะครับคนนี้อาจจะเจอคนที่มีคู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนรักอาจจะแปรปรวนง่ายนะครับต้องใจเย็นๆหรืออดทนกับสภาพเหล่านี้ให้มากสักนิดหนึ่งนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ หมายเลขเจ็ด หมายเลขสอง ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ